ปังสุดแม้ไร้เพลงใหม่ Blackpink แชมป์เกิร์ลกรุ๊ปทรงคุณค่าประจำเดือนมีนาคม เรียกว่าต้องขอแสดงความยินดีกับสี่สาว Blackpink ทั้ง Jennie Jisoo Rose และ Lisa ที่ล่าสุดพวกเธอสามารถคว้าแชมป์เกิร์ลกรุ๊ปทรงคุณค่าประจำเดือนมีนาคมมาครองได้ค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้ก็สะท้อนถึงชื่อเสียงความนิยม และความทรงอิทธิพลของพวกเธอ โดยจากการรายงานของสถาบันผู้วัดผลของเกาหลีใต้ ตัวเลขดัชนีมูลค่าแบรนด์ Brand Value Index ของสี่สาว Blackpink มีมากกว่า สี่จุดหนึ่งห้า ล้านคะแนนค่ะ และถึงแม้ว่าวง Blackpink จะทิ้งช่วงปล่อยผลงานเพลงค่อนข้างมาก เพราะอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นที่ปล่อยเมื่อสิงหาคมปีที่แล้ว ส่วนใหญ่ก็คือเพลงจากอัลบั้มภาษาเกาหลีที่ปล่อยเมื่อตุลาคมปี สองพันยี่สิบ ค่ะ แต่ดูเหมือนว่ากระแสของพวกเธอก็ยังจะร้อนแรงไม่มีตก โดยจากรายงานล่าสุดชี้ว่าคำค้นหายอดนิยมกับสี่สาว Blackpink จะเป็นเรื่องของการได้รับการแต่งตั้งจากแบรนด์ดัง และการเปิดราคาสิ่งของหรือเปิดรายละเอียดเกี่ยวกับพวกเธอในด้านต่างๆ รวมถึงข่าวคราวความเคลื่อนไหวอื่นๆ และนอกจากนี้ค่ะคำ search ยอดนิยมล่าสุดเกี่ยวกับพวกเธอก็ยังเพิ่มคำว่าตารางงานใหม่ในต่างแดน แฟชั่นและนางแบบเข้ามาด้วยค่ะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกเพราะว่าอีเวนต์ของพวกเธอในช่วงหลังๆ เกี่ยวข้องกับแบรนด์แฟชั่นระดับโลกเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ขณะที่ตำแหน่งเกิร์ลกรุ๊ปทรงคุณค่าในอันดับที่ สอง และ สาม ประจำเดือนมีนาคมนี้ก็ตกเป็นของวง A-Pink และ Girl Generation ตามลำดับ ซึ่งทั้งสองวงก็ถือเป็นวงรุ่นพี่ของ Blackpink ทั้งคู่ค่ะ และนี่ก็คือข่าวอัปเดตของสี่สาว Blackpink ที่เรานำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ